สวัสดีค่ะ ขอเชิญต้อนรับสู่ช่องพี่น้องขอรีวิวค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ญี่ปุ่น
โรงแรมอะไรคะ NaeBa
โรงแรมNaeBaนะคะ เราจะมาปีนภูเขาหิมะ
โอ้สวยมากค่ะ
มาเริ่มกันเลย
อ้าว โอ้คริสตันพอแล้วค่ะ เดี๋ยวหล่น เดี๋ยวหล่น คิด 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 ลงมาค่ะ ลงมา
แบบก่อนมันจะละลายแล้วยิ่งลื่นเข้าไปใหญ่อ่ะ เออใส่แค่นี้พอก็ได้
สวัสดีครับ ผมแคตันช่องพี่น้องขอรีวิวนะครับ
มองกล้องด้วยครับ
จะมาเล่นสโนว์บอร์ดอันนี้ครับ ให้ทุกคนดูจะไปตรงนู้นครับไปกัน
ไป
อันนี้เราอยู่ที่โรงแรม สักอย่าง
NaeBa
NaeBa Prince Hotel นะครับ จากโรงแรมเขาก็เป็น โซนหิมะให้เล่นได้เลย
อันนี้เช่ามา
การเล่น วันนี้เป็นการเล่นครั้งแรกของผมเลยนะครับหิมะเนี่ย ก่อนที่จะไปดูผมเล่นอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วย
กดอะไรอีกครับ
ไปกัน
สไลเดอร์ รองเท้าหลุดค่ะ เดี๋ยวรอ ใส่รองเท้าแป๊บนึงนะคะ หนาวมาก
เวียกไปหมดแล้วค่ะ ยมละ